สวัสดีค่ะวันนี้นะคะบี้จะพาทุกคนมานอนที่วัดนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ แต่อย่าเพิ่งดราม่าฟังบี้ให้จบก่อนนะคะ ซึ่งวัดนี้นะคะอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลสงขลานครินทร์หรือมอหาดใหญ่ ซึ่งตอนนี้นะคะมะหญิงบี้หรือว่าโต๊ะบี้เนี่ยนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเกือบ10 วันแล้ว แล้วก็จะมีญาติๆนะคะ สลับสับเปลี่ยนเข้ามาเฝ้านะคะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ อยู่ในเขตวัดอารมณ์ประมาณเหมือนมูลนิธินะคะ ที่เขาไว้ช่วยเหลือคนที่เป็นผู้ป่วยที่มารักษาตัวที่มอหรือญาติของผู้ป่วยที่มาเฝ้าผู้ป่วย แล้วลำบากงบน้อย ไม่มีที่นอน ไม่มีญาติที่หาดใหญ่ สามารถเข้ามาพักที่นี่ได้บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยค่ะ โดยที่นี่นะคะก็มีที่พักคืนละ 5 บาทต่อ 1 เตียงเท่านั้นนะคะ 5 บาทต่อ 1 เตียงนะคะ แล้วก็ในทุกๆวันเนี่ยจะมีคนใจบุญมาบริจาคพวกของใช้ ของกินต่างๆ ไว้ให้นะคะ เราสะดวกเอาอะไรก็คือหยิบได้เลย ทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน 4 ชั้น ซึ่งตอนนี้นะคะบี้ขึ้นมาที่ชั้น 4 เนาะซึ่งแต่ละชั้นนะคะ มันก็จะมีแบบเตียงที่นอน ผ้าปูที่นอนหมอน พัดลมเพดาน แล้วก็พวกพัดลมตั้งโต๊ะที่มีคนใจดีบริจาคนะคะ ห้องน้ำมีแยกชายหญิงให้พร้อมนะคะ ก็ความสะอาดก็ช่วยๆกันอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าใครที่แบบเข้ามารักษาตัวที่มอนะคะ สามารถเข้ามาพักที่นี่ได้ซึ่งคืนนี้บี้กับญาติก็นอนที่นี่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ญาติก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ ใครที่ลำบากก็มานอนที่นี่ได้เลย